คลิปนี้ผมจะไม่ได้มารีวิว iPhone Air นะครับ แต่ว่าจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับ iPhone Air ที่ณตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย นับตั้งแต่ตอนที่ Apple เปิดตัวเปิดขายในช่วงแรก และตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เทศกาลช่วงหยุดปลายปีแล้ว แล้วก็มีรายงานเยอะแยะมากมายครับ ทั้งตัวเครื่องขายไม่ดี มีการปรับลดกำลังการผลิต แล้วก็ไม่ได้รับความสนใจจากผู้ซื้อสักเท่าไหร่ แล้วก็มีข่าววีแววว่า iPhone Air รุ่นที่ 2 ปีหน้าอาจจะไม่มีจำหน่ายด้วย คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับก่อนจะรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็ทีมงานiMoDของเราด้วย สามารถส่ง Super Chat Super Thanks Super Sticker ให้กับเรา เพื่อเป็นค่ากาแฟให้เราได้ด้วยนะครับ ถ้าจะพูดถึง iPhone Air เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่มีข่าวลือแรกๆเนี่ยผมได้ติดตามแล้วก็รายงานให้ทุกท่านได้รับทราบ เพราะในช่วงแรกของข่าวลือเนี่ยมีการพูดถึงชื่อ iPhone รุ่นหนึ่งชื่อว่า iPhone Slim iPhone Slim ก็เนี่ยฮะตามชื่อเขาบอกว่าตัวเครื่องจะบางมาก บางที่สุดใน iPhone ด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าก่อนหน้าที่ iPhone Air จะเปิดตัวเนี่ย iPhone 6 นะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น iPhone รุ่นที่บางที่สุดของ Apple ขนาดความหนาตัวเครื่องน่าจะอยู่ที่ 6.9 มิลลิเมตรส่วน iPhone Air เนี่ยออกมาก็ 5.6 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็น iPhone ที่บางที่สุดเท่าที่มีมา แต่ตั้งแต่ข่าวลือเนี่ยก็มีข้อกังขานะว่าถ้าตัวเครื่องที่บางขนาดนี้ปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะสามารถยัดกล้องหลายตัวเข้าไปได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของข่าวลือที่ผ่านมา ถามว่าตอนที่ข่าวลือเนี่ยมันชวนให้นึกถึงอะไรบ้าง iPhone Air เนี่ยถ้าผมเทียบง่ายๆ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอน iPhone 10 เนี่ยผมมองว่าลักษณะคล้ายคลึงกัน จะเป็นสิ่งที่ Apple เขาเดิมพันกับดีไซน์ใหม่
We do have one more thing.
ถ้าตอนที่ iPhone 10 เนี่ยเราจำได้ก่อนหน้า iPhone 10 คืออะไร iPhone 7 เนาะคนบอกว่ามี iPhone 7 แล้วก็จะต้องมี iPhone 8 แล้วก็จะต้องมี iPhone 9 แล้วก็มี iPhone 10 แต่ความเป็นจริงเนี่ยตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจาก iPhone 7 Apple เปิดตัว iPhone อยู่ 3 รุ่นได้แก่ iPhone 8 iPhone 8 Plus แล้วก็ iPhone 10 ข้ามเลข 9 ไป เพราะว่าณปี 2007 ณ ปีนั้นเป็นปีครบรอบ 10 ปี iPhone และ iPhone 10 ก็เป็นตัวที่วางรากฐานมาตรฐานใหม่ให้กับ iPhone ยุคสมัยใหม่ อย่างเช่น การใช้หน้าจอ OLED ครั้งแรก การใช้ Face ID การใช้หน้าจอแบบไร้ปุ่ม Home ณตอนนั้นก็เป็นแบบนั้นครับ ถามว่าได้ผลตอบรับที่ดีไหม มันได้รับผลตอบรับที่ดีในเรื่องของการยกเครื่องใหม่ของตัว iPhone 10 แต่ปัญหาที่ทำให้ iPhone 10 เนี่ยขายไม่ดีณตอนนั้นก็คือเรื่องของราคา
It'll be priced from $999. You can order it starting on October 27th, and they begin to ship on November 3rd. So this is the future of the smartphone shipping this year.
ถ้าเราจำไม่ได้นะตอนนั้นจะมีข่าวอยู่ 2 เรื่อง เรื่องแรกก็คือ iPhone 10 เนี่ยผลิตยากนะครับทำให้ iPhone 10 เนี่ยวางจำหน่ายไม่พร้อมกับ iPhone 8 วางจำหน่ายช้า ข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของราคาที่สูงเกินไป ราคาไทยเนี่ยสูงมากๆเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ 40,000 กว่าบาท ถ้าเราจะได้เป็นเจ้าของ iPhone 10 ทำให้ iPhone 10 ขายยากและขายไม่ดีนะตอนนั้นด้วย พอ iPhone 10 เปิดตัวแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวเยอะแยะมากมายครับว่า Apple จะต่อยอดตัว iPhone 10 ให้มันเก่งขึ้น ในปีถัดมา Apple ก็ได้เปิดตัว iPhone XS XS Max และหลังจากนั้นก็เปิดตัว iPhone หลายรุ่นมา ซึ่งณตอนนั้นผมจำได้เลยว่าคำว่า iPhone ขายไม่ดีเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินเลยครับตั้งแต่ iPhone 10 นะพอผ่านมาสักช่วงหนึ่งมันมีปีหนึ่งน่าจะเป็นปีของ iPhone 12 Apple ได้เปิดตัว Line Up ใหม่ ชื่อว่า iPhone mini ตอนนั้นจะมีอะไรบ้างจะมี iPhone 12 iPhone 12 mini iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max หลายคนก็ตื่นเต้นนะ ผมจำเหตุการณ์ตรงนั้นได้ บางคนเนี่ยบอกว่าถ้า iPhone mini มาจริงเนี่ยแล้วใช้สเปคเดียวกันกับตัว iPhone 12 เลยใช้หน้าจอ OLED นู่นนี่นั่น จะซื้อเลยจะใช้เลย แต่พอ iPhone 12 ทำตลาดได้ปีหนึ่งก็เจอปัญหาเหมือนกัน ปัญหาของมันคืออะไรขายไม่ดีครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันเล็กแบตเตอรี่มันน้อยทำให้คนไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ ถึงแม้ตัวเครื่องมันจะถือง่ายอย่างเงี้ยแต่ว่าแบตมันไม่พอไงใช้วันหนึ่งนะก็ไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำในปีถัดมา Apple ก็ได้แก้ตัวกับ iPhone 13 mini ครับใช้รูปแบบเดียวกัน ปรับปรุงนู่นนี่นั่นให้มันดีขึ้น แต่ก็ขายไม่ดีครับแล้วพอมา iPhone 14 iPhone 13 mini ก็ถูกเลิกขายไปทำให้ iPhone 13 mini เป็นรุ่นสุดท้ายที่ Apple ใช้ชื่อ mini นะครับใน line up แล้วพอมา iPhone 14 Apple ใส่รุ่น Plus เข้ามา รุ่น Plus ก็เหมือนเดิมครับได้รับความคาดหวังจากลูกค้าเหมือนกันว่ารุ่น Plus จะมาแก้ปัญหาก็คือเป็นตัวสเปคเริ่มต้นแต่หน้าจอใหญ่ สามารถเทียบเคียงกับ Pro Max ได้เพราะณตอนนั้นถ้าเราอยากได้จอใหญ่สุด เราต้องไป Pro Max แต่การมาของ 14 Plus ก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้คนซื้อ รุ่น Plus เนี่ยอยู่ถึง 3 ปีนะครับ จะมี 14 Plus 15 Plus และ 16 Plus ซึ่ง Plus ในแต่ละปีขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นที่ขายไม่ดีเช่นกัน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไม iPhone ตัวที่ 4 ตัวใหม่ มันถึงขายไม่ได้ ซึ่ง iPhone Air เนี่ยผมมองว่าเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออธิบายคำว่า iPhone ตัวที่ 4 ก่อนนะครับ ในปกติในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย Apple จะขาย iPhone อยู่ 3 รุ่นหลักๆ ก็คือรุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro แล้วก็ Pro Max แล้วก็มีการใส่ mini ใน iPhone 12 13 mini ขายไม่ดีก็เพิ่ม Plus มาใน 14 15 16 ตัว Plus ขายไม่ดีก็ใส่ตัว Air เข้ามา ดังนั้นเนี่ยไอ้ line up ตัวที่ 4 ตรงนี้มันขายไม่ดีเลย มันก็เลยเป็นหนึ่งความกดดันของ iPhone Air นะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ดีเลยเป็นสินค้าตัวที่ดี แต่ว่าอยู่ในที่ที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาซะมากกว่านะฮะอันนี้คือที่มาที่ไปของ iPhone Air ทีนี้มาพูดถึงตอนเปิดตัวแล้วกันครับ ผมย้อนไปไกลเลย ตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone Air ผมว้าวนะในงานเราดูโอ้ยเขายัดสเปคฟีเจอร์นู่นนี่นั่นใส่ตรงนี้ได้ยังไง ตัวเครื่องบางมากแล้วก็เบามาก ยัดได้หมดครับ แบตเตอรี่ก็ใส่ได้ กล้องก็ใส่ได้ ได้ชิปประมวลผล A19 Pro ด้วย ได้ชิป C1X ด้วย คือมันเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆ คือ Apple เขานิยามว่าตัว iPhone Air เนี่ยมันเป็นสเปคระดับ Pro อยู่ในเครื่องที่บางขนาดนี้ หลายคนตื่นเต้นกับมันมากนะแต่พอประกาศราคาปั๊บเนี่ย
iPhone Air starts at $999.
โอ้โห ผมมองว่าคนเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่าทำไมมันแพงจังกับสเปคที่มีมาให้ เพราะว่า iPhone Air เนี่ยขายราคาไทยนะครับเกือบ 40,000 เลย ถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็น 39,900 บาท คือเพิ่มอีกนิดเดียวก็จะได้ตัว iPhone 17 Pro แล้ว มันก็เลยเป็นหนึ่งสิ่งที่คนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมมันแพงกับสเปคแค่นี้ สเปคแค่นี้มันคืออะไรบ้าง มันถูกตัดไปหลายอย่างนะครับ อย่างแรกถ้าเทียบกับ iPhone 17 นะ กล้องหลังของตัว iPhone Air เนี่ยมีแค่ตัวเดียว ตัวแบตเตอรี่ก็น้อยกว่าด้วย หลายอย่างมันหายไปนะครับ ถึงแม้ตัวชิปประมวลผลมันจะแรงนะแต่ว่าชิปแรงเนี่ยมันก็กินพลังงานมากด้วยทำให้คนเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับเรื่องของการใช้งานตลอดวัน อันนี้เป็นปัญหาของตัว iPhone Air แล้วก็มันมีคอมเมนต์นะจากทางบ้านด้วยบอกว่า iPhone Air เนี่ยรวมๆโอเค แต่ตัดลำโพงออกไปเนี่ยรับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งที่ iPhone เนี่ยปกติจะมีลำโพงอยู่ 2 ตัวก็คือบนกับล่าง แต่ตรงนี้ตัดออกเหลือแค่ตัวเดียวตัดทำไมเนาะแล้วก็ขายราคาแพงด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยมันเลยทำให้การตัดสินใจซื้อ iPhone 17 รวมถึง iPhone Air ปีนี้มันมีความก้ำกึ่ง และมันก็จะย้อนกลับไปเหมือนกับตอน iPhone mini และ iPhone Plus อีกแล้ว แม้ iPhone Air ทำการบ้านมาดีในเรื่องของความน่าสนใจของตัวเครื่อง แต่ด้วยราคาและสเปคที่หายไปทำให้รุ่นนี้ขายไม่ดี
Introducing the newest member of the iPhone family.
Our intention was to make an iPhone that feels like a piece of the future. Powerful, yet so thin and light it seems to disappear in your hands.
พอขายไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมได้มอนิเตอร์ตอนที่ Apple เขาเปิดขายเปิดจอง iPhone ช่วงแรกเนี่ยจำได้เลยว่า iPhone Air เนี่ยของเหลือบานเลย เวลาที่ไปจองที่หน้าร้านเนี่ยถ้าถามว่า iPhone รุ่นไหนขายดีสุด แน่นอนครับก็จะเป็นตัว 17 Pro Max 17 เฉยๆ แล้วก็ 17 Pro อันนี้คือรุ่นที่ขายดี แต่ iPhone Air เนี่ยถ้าเราไปที่หน้าร้านเนี่ยเหลือทุกรุ่นทุกสีทุกความจุมันก็สื่อได้ว่าคนเนี่ยให้ความสนใจตัว iPhone Air น้อยนะครับในช่วงแรกของการสั่งซื้อล่วงหน้าการขายเหมือนกันวันที่ไปอยู่ที่หน้าร้านเนี่ยผมจำได้ว่าถ้าเราไปหน้าร้านเราถามว่ามีรุ่นไหนเหลืออยู่นี่แหละจะเหลือเยอะสุดครับสำหรับตัว iPhone Air แล้วพอวันจำหน่ายที่มันผ่านไปเนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวแล้วบอกว่า iPhone Air เป็นรุ่นที่ขายไม่ค่อยดี ขายดีไม่สู้เท่าตัว iPhone 17 แล้วก็ 17 Pro 17 Pro Max ด้วยซ้ำทำให้ Apple เนี่ยมีรายงานบอกว่าได้สั่งปรับการผลิตใหม่นะปรับสัดส่วนการผลิตใหม่โดยลดสัดส่วนการผลิตของ iPhone Air ลง แล้วไปเพิ่มการผลิต iPhone 17 17 Pro 17 Pro Max ซะมากกว่าตรงนี้มันสื่อได้ชัดเจน แล้วที่ตอกย้ำเรื่องข่าวนี้ไปได้มากที่สุดก็คือตอนที่ Apple เขาประกาศผลประกอบการไตรมาสในช่วงปลายปีนี้นะครับทีมคุกเนี่ยพูดชมนะชมตัว iPhone 17 17 Pro 17 Pro Max ว่าเป็นตัวที่สามารถสร้างรายได้ให้ iPhone เนี่ยทำรายได้มากที่สุดในประวัติการของ Apple แต่ไม่พูดถึง iPhone Air เลยเนี่ยเพราะว่าปกติเวลาที่ Apple พูดเขาจะพูดว่า 17 Series แล้วก็ iPhone Air แต่ทีมคุกไม่ได้พูดถึง iPhone Air เลย มันก็เน้นย้ำบอกว่าตัวนี้ไม่น่าจะขายดีนะครับ แล้วข่าวล่าสุดที่ผมเพิ่งรายงานไปก็จะเป็นเรื่องของที่เขามีรายงานว่า Apple เนี่ยเขาอาจจะไม่หรืออาจจะเลื่อนการเปิดตัว iPhone Air รุ่นที่ 2 ออกไป เพราะว่าถ้าเราดูตามไทม์ไลน์เนี่ยปีหน้าในช่วงปลายปี 2026 เนอะ Apple อาจจะเปิดตัว iPhone Air รุ่นที่ 2 ที่มีการปรับปรุงจากรุ่นนี้ แต่ด้วยปีนี้มันขายไม่ดีไง ก็อาจจะถูกเลื่อนออกไปเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้ โดยรายงานเนี่ยบอกชัดเจนเลยว่าเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด แต่ว่านี่เป็นรายงานจากสื่อนะ มันไม่ได้เป็นรายงานจากที่ Apple เขาบอกสื่อเนี่ยก็รายงานประมาณนี้ แต่ว่าสื่อที่รายงานก็คือ The Information ซึ่งรายงานข้อมูลเนี่ยได้ค่อนข้างแม่นยำ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าปีนี้ iPhone Air เนี่ยมันขายไม่ดีจนส่อที่จะต้องถูกเลื่อนของ iPhone Air รุ่นปีหน้าด้วย อันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดาย ในปีหน้าเนี่ยก็มีรายงานบอกว่า iPhone Air ก็จะมีการปรับปรุงหลายอย่าง อย่างเช่น มาพร้อมกล้องหลัง 2 ตัว มีการปรับดีไซน์ภายในให้สามารถใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อแก้ปัญหาแบตเตอรี่หมดเร็วใช้งานได้ไม่ถึงวัน รวมถึงอาจจะมีการอัดฟีเจอร์อื่นๆเข้าไป บางรายงานบอกว่ามี Vapor Chamber ด้วยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าคุณขายราคา 39,000 เกือบ 40,000 แล้วคุณใส่ Vapor Chamber มาให้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่แต่เป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คือเป็นเรื่องของตัว iPhone Air ที่ขายไม่ค่อยดีในช่วงแรกของการเปิดขาย ทีนี้ iPhone Air เนี่ยมันมีข่าวว่ามันขายไม่ดีก็จริงนะครับ แต่มันก็มีบางคนที่ cheer up รุ่นนี้อยู่ มันมี 2-3 เหตุการณ์ที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เหตุการณ์แรกก็คือคนที่แบบจองแล้วไปรับตัวจริงมา เขาก็คาดหวังทีแรกแบบนี้แล้วซื้อมามันก็แพงแล้วก็สเปคนั่นแต่ว่าพอใช้งานไปจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันโอเคนะมันตอบโจทย์เขาหลายอย่างในเรื่องของดีไซน์ความเบาความบาง สเปคโดยรวมการใช้งานก็ถือว่าดี แบตเตอรี่ที่บอกว่าอยู่ได้ไม่ถึงวันก็ใช้งานได้เต็มๆวันเลย แม้เปิด 5G ใช้งานเล่นเกมนู่นนี่นั่นนะครับก็มันมี 2 เสียงคนที่ใช้แล้วชอบก็จะชอบเลย คนที่แบบไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลย บางคนได้เครื่องมาเอาไปคืนก็มีเพื่อซื้อ iPhone 17 ตัวเริ่มต้นมาใช้ อันนี้ก็มีเหมือนกัน ข้อที่ 2 กระแสของ iPhone Air เนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบจริงๆนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะต้องยอมจ่ายในราคาแพงเพื่อได้ดีไซน์แบบนี้ คือถ้าเราซื้อตัว iPhone 17 เฉยๆ รวมถึง 17 Pro 17 Pro Max เราจะไม่มีทางได้ดีไซน์แบบบางเบาแบบนี้นะครับ ผมจะสรุปง่ายๆก็คือว่าตัวเครื่องมันมีเสน่ห์ของมัน บางคนเนี่ยยอมจ่ายเพื่อได้ตรงนี้มาในรุ่นอื่นไม่มี และนอกจาก iPhone Air มันขายไม่ดีนะสำหรับคู่แข่งนะครับ อย่างตัว Galaxy S25 Edge ตัวนั้นเนี่ยก็มีแววเหมือนกันว่าขายไม่ดี และอาจจะไม่มีรุ่นใหม่เปิดตัวเนี่ยมันก็สื่อถึงพฤติกรรมของคนนะ ก็เหมือนกันนะครับ บางคนใช้ Galaxy S25 Edge แล้วก็ชอบก็มีเหมือนกัน อันนี้คือมันเป็นเรื่องของความเห็นของแต่ละคนนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าอยากให้ iPhone Air กลับมาขายดี ผมมองว่าอาจจะต้องมีการปรับราคาให้เข้าถึงง่ายนะครับ อาจจะมาจากทาง Apple เองลดราคา หรือไม่ก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจัดโปรโมชั่นให้เข้าถึงง่าย ณ ปัจจุบันมัน 39,900 ใช่ไหม ผมคิดว่าถ้า Apple เขาเปิดตัว iPhone Air ออกมา แล้วขายราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 32,900 ตรงนี้โอ้โห คนน่าจะซื้อเยอะมาก เพราะมันดีกว่า iPhone 17 หลายจุดอยู่นะ ในเรื่องของดีไซน์เรื่องความบางเบา แต่ถ้าขายราคาไม่ถึง 35,000 เนี่ยน่าจะไปต่อได้ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวแทนจำหน่ายหลายเจ้าเริ่มจัดโปรโมชั่นแล้วนะ เกี่ยวกับตัว iPhone Air มันมีหลายเจ้าก็ลองไปหาดูแล้วกัน แต่ว่าของ Apple เนี่ยเขายังไม่มีการปรับราคา ผมคิดว่าการปรับราคาของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอาจจะมีสัญญาณที่สื่อว่าเขาเนี่ยอยากผลักดันตัวนี้ แล้วก็ให้คนเนี่ยเป็นเจ้าของตัว iPhone Air ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ นวัตกรรมใหม่ของ Apple ได้ง่ายขึ้น คือก่อนหน้านี้น้องอาร์ตได้รีวิว iPhone Air ไปแล้ว แล้วก็ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับน้อง มันก็มีหลายจุดอยู่นะครับที่เขาอะชื่นชอบเกี่ยวกับ iPhone Air ถามว่า iPhone Air น่าซื้อไหมผมมองว่าน่าซื้อ แต่ถ้าปรับราคาลงมานิดนึงอ่ะมันก็จะซื้อได้ง่ายกว่านี้ อันนี้คือความเห็นของผมกับ iPhone Air นะครับ แล้วหลังจากนี้น้องอาร์ตเขาจะทำหนึ่งคลิปนะที่เขาได้ใช้งาน iPhone Air มาสักระยะหนึ่งเขาจะบอกจุดที่เขาแบบรู้สึกว่ามันชอบและมันว้าวจริงๆอ่ะกับ iPhone Air ให้เราฟังใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ iPhone Air อยู่ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้นะ อันนี้เป็นที่มาที่ไปของคำว่า iPhone Air ขายไม่ค่อยดี แล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของน้องอาร์ตที่จะบอกว่าเขาใช้แล้วมันชอบยังไงเพื่อจะเป็นหนึ่งประเด็นนะครับที่เอาไปพิจารณาในการซื้อ iPhone Air เครื่องใหม่คลิปของผมก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoDของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นมดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ